ใน EP นี้เรื่องจะพาเราย้อนกลับไปในอดีต ในตอนที่บิดเดิลยังมีชีวิตอยู่ และพ่อแม่ของพวกพระเอกจะทำอะไรกับบิดเดิลเอาไว้ ก็ไปรับชมกันใน Goosebumps EP ที่ 6 เปิดเรื่องมาที่ในบ้านบิดเดิลพวกเด็กๆได้เข้ามาเพื่อที่จะนั่งฟังครูแพทเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมด และเบนก็เผลอไปเห็นกล่องใบนี้เข้า มันเป็นกล่องใบเดียวกับที่พ่อเขาถือออกมาจากบ้านบิดเดิลเขาเนี่ยก็สงสัยแต่ว่าก็ไม่ได้ถามอะไรครูแพทไป ครูแพทได้ถามว่ามีใครอยากได้เครื่องดื่มอะไรไหมก่อนที่ครูจะเล่า แต่ว่าก็ไม่มีใครขออะไรเลย เอาล่ะ งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลย ในสมัยปู่ทวดของครูในปี 1925 เขาเป็นนักมายากลธรรมดาคนหนึ่งที่เล่นมายากลได้น่าเบื่อมาก จนคนดูเนี่ยถึงกับหาเวลาดูเขาโชว์เลย และแถมยังจับทริคเขาได้อีกด้วยซ้ำ และด้วยเหตุนี้นี่เองเขาจึงต้องไปซื้อมายากลใหม่ เพื่อที่จะเอาไว้โชว์ในคืนถัดๆไปที่เขาไปเล่น เขาอยากได้กลใหม่ๆ แถมบอกเจ้าของร้านไปด้วยว่าไม่เอาแบบเดิมๆแล้ว แต่ว่าเงินแค่นี้เนี่ยมันก็คงไม่พอ เจ้าของร้านเลยบอกว่าให้ไปร้าน9เซนดูสิ เขาที่ไม่พอใจเนี่ยก็เลยจะเดินออกจากร้านไป แต่ว่าก็มาเจอกล่องนี้เข้า และดูเหมือนว่าเขาจะสนใจมัน เขาเลยตัดสินใจซื้อมันกลับมาบ้านด้วย พร้อมทั้งเอามันเนี่ยมาโชว์กับภรรยาของเขา ว่าสิ่งนี้นี่แหละจะทำให้เขาดังในอนาคต คุณซื้อตุ๊กตาเหรอ ฉันอยากให้คุณไปทำงานจริงๆได้แล้ว พร้อมกับเดินจากเขาไป เขาได้จัดเก็บตุ๊กตา และเผอิญไปเจอแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่ง เขาเลยอ่านมันโดยไม่ได้คิดอะไร
Kraning Mari.
แต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำให้เขาเนี่ยลุกออกจากห้องนี้ไป แต่ทันใดนั้นตุ๊กตาก็สามารถขยับเองได้ และแล้วการแสดงครั้งแรกของเขาก็ได้เริ่มขึ้น เขาได้เริ่มพากย์เสียงให้มันด้วยท่าทีที่ตื่นเต้น แต่ผู้ชมเนี่ยก็บอกว่ามันห่วยมาก เขาเนี่ยไม่อยากดูเลย พอสิ้นเสียงชายคนนั้น เจ้าสแลปปี้ก็ด่าสวนเขาทันที เอฟราอิมก็ถึงกับงงว่าเจ้าตุ๊กตาตัวนี้มันพูดได้ยังไง ผมขอเรียกชื่อสั้นๆของเขาว่าเอฟแล้วกันนะครับ ชื่อยาวเหลือเกิน แต่นั่นก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยสนุกกับเขาไปด้วย เขาก็พยายามบอกว่าเจ้าหุ่นนี่มันพูดของมันเอง เขาไม่ได้เป็นคนพูด ผู้ชมเนี่ยก็ชอบใจกันใหญ่ พร้อมกับปรบมือให้เขา มันเนี่ยก็บอกเขาว่านายไม่อยากเป็นขี้แพ้ตลอดไปใช่ไหม แล้วก็บอกให้เขาเนี่ยแสดงให้จบ แต่เมื่อจบการแสดงในครั้งนี้ นั่นก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก มีคนมาดูเขามากมาย และนั่นทำให้เขาเนี่ยไม่มีเวลาให้กับครอบครัว แฟนก็ถามว่าคุณจะใช้เวลากับเราหรือว่ากับเขา แน่นอนว่าถามมาขนาดนี้เอฟก็ต้องเลือกเขาอยู่แล้ว อ้าวซะงั้น และอยู่มาวันหนึ่งการแสดงของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ถูกเลือกเป็นการแสดงเปิด นั่นจึงทำให้เขาไม่พอใจ แถมยังมีเจ้าสแลปปี้เนี่ยยุคอยให้จัดการเขาอีก แต่แล้วจิตใจของเขาก็ดำมืด ทำให้เอฟเนี่ยไล่มนต์จัดการชายที่อยู่ตรงหน้าเขา แล้ววันต่อมาเอฟก็โดนสแลปปี้หลอกให้ไปซื้อบางสิ่งบางอย่างมา ซึ่งมันก็คือกล่องใบนี้ ภายในกล่องเนี่ยมีกล่องใบหนึ่งอยู่อีกทีหนึ่งเขาได้เปิดมันออกมาสแลปปี้เนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร เขาเลยบอกให้เอฟเนี่ยดูในกระเป๋า และนั่นทำให้เอฟเห็นนิมิตอันนี้ มันได้ทำให้เอฟคิดได้ว่าเขาทำแบบนี้ไม่ได้ มันเป็นภัยอันตรายต่อทุกคน เขาเลยจัดการเก็บสแลปปี้ลงใส่กล่อง จากนั้นก็ได้ย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่นั่นเอง นั่นคือบ้านของบิดเดิลในตอนต้นเรื่อง เขาได้จัดการเก็บมันไว้ในกำแพง และก็โบกปูนปิดให้มิดชิด เพื่อที่จะไม่ให้ใครมาเจอมันอีก และแล้วเบลล่าก็พูดแทรกขึ้นมาทำให้ครูแพทเนี่ยอารมณ์เสีย เขาได้บอกว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยมีมือถือและมี YouTube ทำให้สมาธิสั้น ทุกคนใจเย็นๆก่อน เพราะว่าเนี่ยกำลังถึงจุดที่เด็ดที่สุดแล้ว เขาเล่าต่อว่าจากนั้นครอบครัวของบิดเดิลเนี่ยก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ พวกเขาไม่เคยเจอปู่ด้วยซ้ำ แต่พวกเขาได้รับมรดกมา และดูเหมือนว่าบิดเดิลจะถูกบูลลี่จากที่โรงเรียนเก่าอยู่แล้ว เขาเลยบอกว่าเด็กที่ไหนเนี่ยก็เหมือนกันทั้งนั้น จากนั้นพวกเขาก็ได้เดินเข้ามาชมในบ้าน มีของประดับมากมาย แต่ว่าเยอะมากๆ มีห้องใต้ดินที่ใหญ่มาก เขาเลยยกห้องนี้ให้เป็นของบิดเดิล และก่อนบิดเดิลจะขึ้นไปเนี่ย ภายในกำแพงก็มีเสียงเรียกออกมา ทำให้เขาเนี่ยต้องหันไปมอง แต่เขาก็ยังไม่ได้สนใจอะไร เช้าวันต่อมาพ่อได้เข้ามาอรุณสวัสดิ์หมีน้อยของเขา นั่นก็คือบิดเดิลนั่นเอง วันนี้เนี่ยเป็นวันไปเรียนวันแรกของบิดเดิลสำหรับที่นี่เขาเป็นเด็กใหม่มากๆ เพราะว่าเพิ่งย้ายมาพ่อเลยให้ของขวัญเป็นกล้องไป ในวันมาเรียนวันแรกเขาก็ไม่มีเพื่อนด้วยความที่เป็นเด็กใหม่ เขาเลยใช้กล้องที่พ่อเขาให้มาเนี่ยไปเข้าชมรมถ่ายภาพนั่นเอง และคนที่สัมภาษณ์บิดเดิลอยู่คนนี้ก็คือนอร่า จากนั้นซาร่าก็ได้เข้ามา โดยถามว่านี่ใช่กล้องวินเทจหรือเปล่า เธอเนี่ยจะขอดูหน่อยได้ไหม เขาเนี่ยก็ให้เธอดู เธอเลยถ่ายรูปเขาไปหนึ่งที และดูเหมือนว่าบิดเดิลจะปลื้มซาร่าตั้งแต่แรกเจอ จากนั้นเขาและเธอเนี่ยก็สนิทกันมากขึ้น และวันพรุ่งนี้เป็นงานวันเกิดของเพื่อนพวกเขา เธอเลยเชิญให้เขาเนี่ยไปด้วยกัน แต่เขาเนี่ยกลับปฏิเสธ พร้อมทั้งบอกว่าเขาเองเนี่ยไม่เจ๋ง เพื่อนๆเขาเนี่ยเจ๋งกว่าเยอะ ซาร่าก็เลยพูดปลอบไปว่าคนไม่เจ๋งก็เจ๋งได้ พร้อมทั้งบอกอีกว่าเดี๋ยวเธอจะเล่าเรื่องเพื่อนๆที่ไม่เจ๋งให้ฟังด้วย ตื่นมาขนาดนี้แล้วก็มาแต่งชุดรอกันเลย แล้วก็เปิดเพลงเต้นไปด้วย แต่งไปหลายชุดมาก แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไป พอรุ่งเช้าพ่อก็มาถามว่าเมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง เขาก็โกหกพ่อไปว่าแจ่มมาก เขาเนี่ยป๊อปกว่าแต่ก่อนเยอะ แต่พ่อเนี่ยก็จับได้ พร้อมทั้งบอกลูกไปว่าลูกต้องเข้าปาร์ตี้บ้างนะ และพ่อก็ยังรู้อีกว่าลูกเนี่ยชอบซาร่า แต่เขาก็บอกกับพ่อไปว่าเธอคงไม่มีวันชอบผมหรอก แล้วเขาก็ตัดพ้อกับตัวเองอีกว่าเขาเนี่ยเป็นขี้แพ้ พ่อก็บอกว่าลูกแค่อยู่ม.ปลายเองนะ ทุกคนเนี่ยเป็นขี้แพ้ได้ทั้งนั้น และพ่อก็เดินกลับออกไป บิดเดิลเนี่ยก็โกรธตัวเอง เขาเลยหยิบของมาขว้างไปที่กำแพง ทำให้มันเกิดรูขึ้น และด้วยความสงสัยของเขาเลยเอาไฟฉายไปส่องข้างใน ทำให้เขาเห็นกล่องใบหนึ่ง เขาเลยตัดสินใจเอามันออกมา คุณแม่ที่กลับมาจากการซื้อของเนี่ยก็ตกใจ เพราะว่ามีสแลปปี้ตั้งอยู่บนโต๊ะ และนั่นเป็นฝีมือของบิดเดิลเอง เขาได้ทักทายโดยการพากย์เสียง พ่อเนี่ยก็ชมว่ามันเท่ไม่เบาเลย ดูเหมือนว่าพ่อเนี่ยจะเป็นคนที่ใจดีต่อบิดเดิลมากๆ จากนั้นบิดเดิลก็ได้มาทำความสะอาดมัน แล้วเขาก็เผลอไปเห็นกระดาษใบหนึ่ง เขาเลยอ่านมันออกมา ทันทีที่เขาอ่านจบเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอเขาลุกไปแล้ว มันก็สามารถขยับเองได้ โดยวันต่อมาเขาได้ตัดสินใจที่จะเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปโรงเรียนด้วย โดยบอกกับพ่อแม่ว่ามันมีวิชาการละคร แต่แม่ก็เห็นต่าง โดยบอกว่าลูกเนี่ยเสียงเพราะน่าจะไปร้องประสานเสียงที่โบสถ์ไหม แต่พ่อเนี่ยก็ห้ามแม่เอาไว้ บอกว่าให้ลูกเนี่ยทำไปเลย ถ้ามันทำให้เขามีความสุข ตัดมาที่การซ้อมการละคร มันเป็นตาของบิดเดิล บิดเดิลได้ออกมาพากย์เสียงสแลปปี้ แต่เพื่อนๆเนี่ยก็คิดว่ามันห่วยมาก แต่ซาร่าเนี่ยก็ห้ามเพื่อนๆเอาไว้ ดูเหมือนว่าจะมีซาร่าเพียงคนเดียวที่เชียร์บิดเดิลอยู่ แต่ทันใดนั้นที่พ่อของเบนเนี่ยพูดว่าบิดเดิลไปสแลปปี้เนี่ยก็ด่าเขากลับมาทันที บิดเดิลที่กลัวมีปัญหาเนี่ยก็รีบบอกเลยว่ามันไม่ใช่เสียงฉันนะ แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนๆจะชอบ แต่เขาก็พยายามบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำ เพื่อนๆเนี่ยก็ตบมือให้ โดยเฉพาะซาร่าที่ดีใจกับเขาด้วยสแลปปี้เนี่ยก็ชี้ให้เห็นว่าเวลานายมีฉันเนี่ยนายจะไม่เป็นไอ้ขี้แพ้ หลังจากลงเวทีเนี่ยเขาก็มาเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟัง และนั่นทำให้ซาร่าเนี่ยจับมือเขาด้วย พอเพื่อนๆแยกย้ายกันไปเข้าชั้นเรียนหมดแล้วเนี่ยซาร่าก็เลยเชิญบิดเดิลเนี่ยไปงานเต้นรำด้วยกัน เขาเนี่ยก็ยังไม่ได้คิดเลย เขาเลยแกล้งถามเธอไปว่า เธอจะไปกับเบนหรอ เธอเนี่ยก็บอกว่าเปล่า เขาเนี่ยไม่ใช่แฟนฉัน และคำตอบนี้ทำให้บิดเดิลเนี่ยยิ้มออกมา พอหลังเลิกเรียนเนี่ยนอร่าก็จะกลับมาเอาของที่ห้อง แล้วได้เห็นบิดเดิลกับหุ่นของเขาเนี่ยกำลังคุยกันอยู่ นั่นทำให้นอร่าสติแตก และวิ่งมาบอกซาร่าว่าเจ้าหุ่นนั่นเนี่ยมันพูดได้ มันเหมือนมีชีวิตเลย เธอเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไรและพยายามปลอบนอร่าบอกว่ามันเป็นแค่ตุ๊กตาเท่านั้น ในเช้าวันถัดมาเนี่ยครอบครัวของบิดเดิลเนี่ยก็ไม่อยากให้เขาเอาตุ๊กตาไปโรงเรียนแล้ว โดยจะเก็บมันเอาไว้ที่บ้าน เขาเนี่ยก็พูดขึ้นว่ามันชื่อสแลปปี้และเขาต้องเอามันไปโรงเรียนด้วย พ่อเนี่ยก็บอกว่ามันคงจะดีกว่าถ้าลูกใช้ชีวิตกับเพื่อนจริง ๆ เขาเนี่ยก็เถียงกลับบอกว่าพวกนั้นไม่ใช่เพื่อนเขาสแลปปี้เนี่ยเป็นเพื่อนเขา แม่ก็ช่วยพูดเสริมพ่อว่าลูกยังมีเพื่อนถึงแม้ยังไม่มีตุ๊กตานะ เขาเนี่ยก็เดือดมากพร้อมทั้งบอกว่าตุ๊กตาชื่อสแลปปี้และยังด่าแม่เขาว่าเป็นนางแม่มดอีก พ่อเนี่ยก็บอกว่าลูกพูดกับแม่แบบนี้ไม่ได้ พร้อมทั้งแย่งกล่องตุ๊กตานั้นมา และเขาก็บอกพ่อของเขาว่าเกลียดพ่อ และบิดเดิลเนี่ยก็ได้ไปโรงเรียน ส่วนพ่อกับแม่เนี่ยก็เอาตุ๊กตามาเผา เพื่อที่จะทำลายมันทิ้ง แต่มันเนี่ยกลับไม่เกิดรอยไหม้เลยสักนิด และบิดเดิลเนี่ยก็ได้กลับมาเห็น เขาเลยจะเข้าไปช่วยสแลปปี้ พร้อมทั้งบอกว่าเจ้าเนี่ยมันมีเวทมนต์ พ่อกับแม่ก็ช่วยห้ามกันไว้ แต่สุดท้ายแล้วบิดเดิลก็ได้มันมา พร้อมทั้งร่ายมนต์ใส่พ่อแม่ตัวเอง และการร่ายมนต์ในครั้งนี้ทำให้พ่อกับแม่ของเขาเนี่ยกลายเป็นตุ๊กตา พอมาโก้ได้ยินเนี่ยก็บอกว่าเขาฆ่าพ่อกับแม่ของตัวเอง เขาเนี่ยเป็นฆาตกร แต่ครูแพทเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ฆาตกร พร้อมทั้งบอกนักเรียนไปว่าให้ฟังเขาให้จบก่อน กลับมาที่งานแสดงของชั้นมัธยมปีที่ 6 ในปี 93 ได้มีงานแสดงมากมาย มีทั้งงานเต้นรำ และก็ได้มาถึงการแสดงของบิดเดิล เขาจะมาแสดงหุ่นสแลปปี้ของเขา เขาได้เปิดด้วยคำถามว่า สัตว์อะไรวิ่งเร็วที่สุดในโลก และคำตอบก็คือเพื่อนอย่างอีไลซาตอนที่ขับรถไปชนรถของครูใหญ่ และก็วิ่งหนีในปีที่แล้วไง และนี่คือความลับที่ไม่เจ๋งที่ซาร่าเล่าให้บิดเดิลฟัง จากนั้นสแลปปี้เนี่ยก็ได้ทักพ่อเบน quarterback ดาวเด่น และได้ถามซาร่าว่าหมา Golden Retriever ของเธอกับเบนเนี่ยใครจูบได้แย่กว่ากัน และคำพูดของเขาเนี่ยก็รุนแรงมากขึ้น จนครูต้องมาไล่ลงไปพบครูใหญ่ ซาร่าเนี่ยก็รีบมาบอกบิดเดิลว่าพวกนั้นน่ะเป็นความลับนะ เอาไปพูดได้ยังไง แต่บิดเดิลเนี่ยก็ไม่สน เขาบอกว่าแผนกำลังดำเนินการไป และเขาก็ได้เดินจากไป จากนั้นเนี่ยนอร่าก็ได้บอกเพื่อนๆว่ามันเป็นเพราะตุ๊กตานั่น ตุ๊กตานั่นน่ะมันคือปีศาจ พวกเขาเลยวางแผนว่าจะไปเอาตุ๊กตานั้นมาในคืนวันพรุ่งนี้ และมันคือฉากใน EP แรกที่บิดเดิลเนี่ยมีคนมากดกิ่ง และเขาเนี่ยออกมาดูข้างนอก แต่ภายในบ้านเนี่ยเบนได้ย่องเข้าไปเอาตุ๊กตาที่ห้องใต้ดิน พอเจอกับตุ๊กตาเนี่ยก็โดนมันด่าก่อนเลย และมันยังทำให้ของในบ้านเนี่ยตกกระจุยกระจายไปหมดทั้งโคมไฟทั้งหนังสือทำให้เบนเนี่ยต้องรีบหนีออกมา และเป็นเวลาเดียวกันกับที่บิดเดิลจุดเทียนเพื่อที่จะลงไปห้องใต้ดิน แต่เบนก็ขึ้นมาข้างบนได้ทันก่อนที่บิดเดิลเนี่ยจะเข้าไปในห้องใต้ดิน เพื่อนๆเนี่ยก็พยายามเรียกให้เขาออกมา เขาเนี่ยพยายามช่วย แต่บิดเดิลเนี่ยก็ล็อกกลอนข้างในไว้ทำให้เหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนใน EP ที่ 1 ไฟเนี่ยได้ลุกไหม้ห้องใต้ดินทำให้มีควันออกมาข้างบนเยอะ เพื่อนๆของเขาเนี่ยเลยต้องรีบออกไปจากบ้านนี้ก่อน ทันทีที่พวกเขาออกมาจากบ้านหลังนี้ได้ ห้องใต้ดินก็ระเบิดขึ้น และนี่เป็นสาเหตุที่บิดเดิลตาย เพื่อนๆเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะไม่บอกตำรวจหรือว่าไม่บอกใครทั้งนั้น พวกเขาเลือกที่จะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ เพราะว่ากลัวจะติดคุก จากนั้นเบนก็ทำกล่องตกทำให้ตุ๊กตาเนี่ยขึ้นมาบอกว่าคิดว่ามันจะจบง่ายๆแบบนี้เหรอ เบนก็เลยจัดการแยกชิ้นส่วนของมัน แล้วก็จับมันยัดใส่กล่องเหมือนเดิม เพื่อนๆก็ได้ตัดสินใจว่าจะโยนมันใส่กองไฟไปเลย แต่นอร่าเนี่ยก็บอกว่ามันไม่ไหม้ เพื่อนๆก็ถามว่าเธอรู้ได้ยังไง แต่ตรงนี้หนังก็ไม่ได้บอกว่านอร่ารู้ได้ยังไงนะครับ พวกเขาเลยคิดว่าจะเอามันไปฝังไว้ในเหมืองเก่า และจะไม่พูดถึงเรื่องคืนนี้อีก ตัดมาที่พวกมาโกก็ได้วิเคราะห์ว่าพ่อแม่ของเราเนี่ยเข้าไปเอาหุ่นปีศาจออกมาเพราะว่าอยากช่วยเขา นั่นหมายความว่าพ่อแม่ของพวกเราเนี่ยไม่ใช่ฆาตกรตัวจริง แต่ครูแพทเนี่ยก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นฆาตกรตัวจริง ลูคัสก็บอกว่าแต่บางทีพ่อแม่เราก็อาจจะช่วยเขาอยู่ก็ได้นะ ครูแพทเนี่ยบอกว่าไม่ พ่อแม่เธอเนี่ยกลั่นแกล้งบิดเดิลคอยบูลลี่เขารังแกเขางัดแงะเข้ามาในบ้านเขาและยังขโมยเพื่อนรักของเขาออกไป เพราะฉะนั้นใช่พวกเขาเนี่ยเป็นฆาตกร มาโก้ก็เลยสงสัยว่าครูรู้เรื่องทั้งหมดนี้ได้ยังไง และเขาก็เลยเฉลยว่าเขาคือแฮโรบิดเดิลเอง และนั่นก็ทำให้พวกเด็กๆตกใจ แล้ว EP ที่ 6 ก็จบที่ฉากนี้ ส่วน EP ต่อไปจะเป็นยังไงนั้นก็ติดตามเอาไว้ได้เลย บอกได้เลยว่าลุ้นแน่นอน ไว้เจอกันใหม่ที่ EP ที่ 7 นะครับ บ๊ายบายครับผม